หนทาง โลกจะไปเป็นแสงเป็นดาว ส่องประกายสว่างพร่างพราว ตรงสุดปลายขอบฟ้าไกล และความงามหนึ่งความฝัน จะไขว่คว้าสักวันให้ได้สมดังใจด้วยความคิด ความเป็นเธอสะท้อนความงามจากข้างในจักรวาลนี้คือเธอ จะเป็นความงดงามมันเฉิดฉายด้วยคุณค่าในเธอ ปลุกความหวังให้คนมากมาย เพราะเธอคือพลังที่เปลี่ยนโลกนี้เป็นดังใจ เพราะว่าจักรวาลที่ยิ่งใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วข้างในตัวเธอ และความงาม หนึ่งความฝัน จะไขว่คว้าสักวันให้ได้สมดังใจด้วยความคิด และความเป็นเธอสะท้อนความงามจากข้างในจักรวาลนี้คือเธอ จะคือความงดงามมันเฉิดฉายด้วยคุณค่าในเธอ ปลุกความหวังให้คนมากมาย เพราะเธอคือพลังที่เปลี่ยนโลกนี้เป็นดังใจ เพราะว่าจักรวาลที่ยิ่งใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วข้างในตัวเธอ จักรวาลนี้คือเธอ จะคือความงดงามมันเฉิดฉายด้วยคุณค่าในเธอ ปลุกความหวังให้คนมากมาย พร้อมจะออกเดินทางไปสู่จุดหมาย เพราะว่าจักรวาลที่ยิ่งใหญ่จะเปิดทางให้เธอได้ผ่านส่องแสง ยืนหนึ่งเหนือดา วเริ่มกลายเป็นแสงแห่งจักรวาล ยืนหนึ่งเหนือดาวเริ่มกลายเป็นแสงแห่งจักรวาล ยืนหนึ่งเหนือดาวเริ่มกลายเป็นแสงแห่งจักรวาล
สามสาวงาม top 3 ของเราดังๆให้กับพีพี กฤษฏ์ What a show, what a performance by PP Krit. Thank you very much. Hope you guys are having a great time tonight from Bangkok, Thailand. ขอบคุณพีพี กฤษฏ์นะครับ
ขอบคุณครับ
คุณเหมาะมากกับเวทีนี้
นะครับ ขอบคุณครับ
แขกผู้มีเกียรติครับจากผู้เข้าประกวด 53 คน ผ่านการแข่งขันสุดหินกว่า 2 เดือนครับ ในที่สุดครับ เราก็ได้ top 3 ของปีนี้แล้ว และอีกอึดใจเดียวเท่านั้นนะครับ เราจะได้ทราบกันว่า 1 ใน 3 สาวงามนี้ ใครจะได้เป็น Miss Universe Thailand 2023 และได้ครอบครองมงกุฎ Light of Glory จากโมวา และตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะครับ ผลคะแนนจากคณะกรรมการได้ถูกรวบรวมและอยู่ในมือของ PK เรียบร้อยแล้ว